โอ้ย เหม็นเค็มอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เงินกูไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย อีนี่แน่เลยที่ขโมยเงินกูไปอ่ะ มึงเจอกูแน่
เฮ้ยมาทำอะไรครับ เข้าไม่ได้นะครับ
ผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาขโมยเงินของผมไปครับ
ผู้หญิงที่สวยๆคนนั้นน่ะนะ จะขโมยเงินขอทานอย่างแก
ผมพูดจริงๆนะครับผู้หญิงคนนั้นนะครับผมอะจำกลิ่นเค็มของเธอได้
กินเค็มนี่นะ
ใช่ครับ
ไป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 อย่ามาเล่นตลกเข้าไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้บอกว่าเข้าไม่ได้ไง เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยผมเถอะครับ
มีอะไรกันเหรอคะ
ก็ไอ้ขอทานนี่ดิครับ มันบอกว่าคุณเจ้าโอลูกค้า วี ไอ พี ของเราขโมยเงินของมันไป
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ผู้หญิงคนนั้นขโมยเงินคุณไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผู้หญิงคนนั้นแหละครับ ขโมยเงินของผมไปหมดเลยครับ
ตามฉันมาค่ะ เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนั้นก่อนนะคะ
ได้ครับ
คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไร
คุณพอจะมีเงินให้แลกไหมคะ
ฉันดูก่อนนะ ฉันมีแค่เนี้ยพอไหม
คุณไปเอาเงินนี่มาจากไหนคะ ไปขโมยขอทานมาใช่ไหม
นี่แกพูดบ้าอะไร คนสวยๆรวยๆแบบฉันเนี่ยจะไปเอาเงินขอทานทำไม
เดี๋ยวค่ะ
แกจะมาคาดคั้นอะไรจากฉัน ฉันเป็นลูกค้า วี ไอ พี นะแกอยากโดนไล่ออกใช่ไหม
แต่ฉันทำเพื่อความถูกต้องนะคะ
ความถูกต้องเหรอ
นี่ค่ะเงินของคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ ผมรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมจำได้ว่าเงินของผมมันฉีกอีกด้านหนึ่ง เออยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ หยุดเดี๋ยวนี้นะ แหม เจอตัวสักที มึงเอาเงินกูคืนมาเลย
เงินอะไรฉันไม่ได้ไปสักหน่อย
อื้อหือ กลิ่นเค็มเนี่ยกูจำได้เลย เหม็นยิ่งกว่าน้ำปลาที่มันรสอีก
อย่ามากล่าวหาฉันนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ตก
เค็มอะไรฉันงงไปหมดแล้วอะ
ก็ผู้หญิงคนนี้ครับเปิดกระโปรงใส่ผมจนผมเนี่ยมึนไปหมดเลยแล้วก็ขโมยเงินผมไปครับ
อย่ามาพูดจาหมาแบบนี้นะ ของฉันน่ะกลิ่นลาเวนเดอร์จ้ะ
เค็มจริงด้วยค่ะ
หยุดนะฉันอายคนเขาอะ
ถ้าอย่างนั้นมึงก็เอาเงินกูคืนมาอีเหม็นเค็ม ไม่อย่างนั้นเนี่ยกูจะประจานให้ผู้ชายทั้งโรงแรมรู้หมดเลยว่ามึงเนี่ยเหม็นเค็มแค่ไหน
ก็ได้เอออืมเอาไป
แค่เนี้ย
เรื่องความเค็มอ่ะอย่าไปบอกใครนะ ฉันอายเขาเก็บความลับด้วย